สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่มันสำปะหลังครับ อัปเดตนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ อัปเดตไฮ่มันสำปะหลังนะครับ นี่ครับ มันอายุ 3 เดือนนะครับ มันอายุ 3 เดือน พันธุ์ก้านแดงนะครับ พันธุ์ก้านแดงนะครับ พี่น้องที่สนจิตสนใจพันธุ์มันสำปะหลังปีหน้าเด้อนะครับ สั่งจองสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ครับ พี่น้องหลายคนสอบถามมาว่าครับ โอ้ นะครับ หลังจากที่ใส่ 4Tree ไป อยากให้เบิ่งนะครับผมว่านะครับ มันสำปะหลังของเฮาเนี่ยนะครับ สิงามส่ำใดครับ นี่ครับ ผู้ลางคนบอกว่าข้อยก็อยากลองอยู่นะครับ แต่ว่าข้อยอยากฮู้ผลลัพธ์นะครับว่าหลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับสิมีลักษณะแบบใดเพิ่นว่านะครับผม อ่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ อันนี้คือมันสำปะหลังที่ใส่ 4Tree ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เป็นมันสำปะหลังที่ใส่ 4Tree นะครับ อันนี้ก็คือยังบ่ทันลงสูตรระเบิดหัวนะครับ อันนี้ก็คือยังอยู่ในสูตรของการใส่ฉีดธรรมดาซื่อๆ นะครับ ยังบ่ทันได้ลงระเบิดหัวนะครับ นี่ครับ เป็นสูตรธรรมดาครับพี่น้องนะครับ สูตรธรรมดานี่หมายถึงว่า 1 ช้อนนะฮะ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่พ่นฉีดนะครับ ฉีดได้ตอนเช้านะครับ ไม่เกิน 10 โมงเช้านะครับ นี่ครับ 4Tree นะครับ ซองน้อยๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องไปแบกให้มันหนักส่ำ 50 กิโลครับ บ่ต้องไปแบกให้มันหนักส่ำปุ๋ยครับ เอามาผสมน้ำใส่ถังฉีด ฉีดได้เลยครับ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลงนะครับ เอามาฉีดได้ ก็อยากให้มันงาม มันเขียวดำปึ๊ดแนวนี้ครับ ผู้ลางคนปลูกนี่เหลืองครับ เหลืองมันบ่งามเนาะนะครับ นี่ครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นระยะระยะนะครับ พี่น้อง สำหรับมือใหม่ที่เฮ็ดมันสำปะหลัง ที่ปลูกมันสำปะหลัง ที่อยากจะได้ผลผลิตดีๆ นะครับ พี่น้องครับ อยากสิได้ผลผลิตดีๆ ครับ ก็คือเฮาก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ นับตั้งแต่เรื่องการเอาหุ่นนะครับ เรื่องหญ้า เรื่องอีหยังต่างๆ นะครับ ดูแลนะครับดีๆ นะครับ เอาใจใส่นะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังนะครับ และก็สิ่งสำคัญเด้อพี่น้อง ในช่วงหน้าฝนนี่ต้องบำรุงในส่วนของร่องมันนะครับ บำรุงในส่วนของร่องมันเพื่อที่จะ ร่องมันนี่เพื่อที่จะบ่ให้มันหึมนะครับ เพราะว่าถ้ามันหึมแล้วนะครับ มันเฮาก็สิเน่านะครับ มันก็จะเฮ็ดให้มันของเฮานี่เสียหายได้นะครับ ก็คือปล่อยให้มันเป็นโล่งนี่ครับ สั้นไปแนวนี้เลยครับ ครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์อีแดงครับ พันธุ์อีแดงนะครับ รสเงาะนะครับ พี่น้องสั่งจองกันเข้ามาหลายครับ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายทั่วทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ ทุกเขต ส่วนพันธุ์อีเหลืองน้อยก็มีเด้อนะครับ พี่น้องครับ พันธุ์อีเหลืองน้อยก็มี ขอบคุณพี่น้องทาง สปป.ลาว ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับผม บ่ว่าสิเป็นทุกช่องทางนะครับ กับ G-P Channel นะครับ รายการ G-P Channel ก๊อบแก๊บเนาะ คนอุบลนะครับ พี่น้องครับ คนอุบลราชธานีบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ นี่ครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ สุดลูกหูลูกตาครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 10 ไร่ครับ 10 ไร่ นี่ครับ 10 ไร่นะครับ ใส่ 4T ไปครั้งแรก ครั้งเดียวเองครับนี่นะครับ นี่ซองนี่ก็ฉีดบ่เบิดครับ ซองเดียวก็ฉีดบ่เบิดนะครับ เก็บไว้ได้ใส่อีกครับ พี่น้อง เก็บไว้ได้ใส่อีกโดนนะครับ พี่น้อง พี่น้องว่าคันซื้อไปแล้วฉีดมันเหลือมันนี่ ฉีดหยังได้แน่ พืชนะครับผมทุกชนิดนะครับ พี่น้องสามารถฉีดได้ บ่ว่าสิเป็นมัน ข้าว ผัก ฉีดที่หยังก็งามครับ พืชผักสวนครัวนะครับ บักพริกนะครับ บักแตง บักถั่ว อ้อยนะครับ ฉีดได้เบิดครับ อ้อยฉีดได้ครับ ข้าวนี่ก็ฉีดได้ครับ ข้าวนี่แฮงฉีดนี่แฮงงามนะครับ นี่ครับ เบิ่งเด้อนะครับ พี่น้องครับ พอสิว่าผมเว้าเอานะครับ เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ 15 มื้อนะครับ นี่ครับ ว่ามันงามส่ำใดนะครับ พี่น้องหลายคนเพิ่นอยากนะครับ อยากเห็นนะครับ ผมว่าหลังจากที่เฮาใส่ไปแล้ว มันสิเป็นลักษณะจั่งใดครับ พี่น้องที่กำลังตัดสินใจครับ ที่กำลังมองหาในส่วนของสิ่งที่บำรุงต้นนะครับ มันสำปะหลังของเฮานะครับ ผลิตภัณฑ์ 4T พี่น้องสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับ ในส่วนของรายละเอียดการซื้อขายเนาะนะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ หรือว่าพี่น้องอยากสิโทรเข้ามาก็ได้ครับ 0970250279 นะครับ พี่น้องที่อยากจะสั่งจองนะครับผม ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ หรือว่าปุ๋ยสูตรอีออนนะครับ สารนะครับ ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะ สูตรอีออนตรา 4T ครับพี่น้อง ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ บรรยากาศทั่วไฮ่ของเฮามื้อนี้ครับ บรรยากาศดีๆ ครับ มาพ้อกับมันงามๆ นี่ก็ โอ้ย นะครับ สุดยอดครับ นี่ครับ เบิดขี้หลงขี้เลอนะครับนี่ มาเหลือมาเลิดนะครับ ต้นไม้นี่ว่าสิเอาลงอีกอยู่ครับพี่น้อง มันยังหนาอยู่ต้นไม้นี่ครับ ปีนี้น่าสิเอาลงเบิดนะครับ กกกุงครับ ดินเป็นดินทราย ปีนี้ว่าสิเอาลงเบิดนะครับ สิเฮ็ดมันเต็มที่ นี่ครับ มันงามๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องครับที่กดติดตามและครับ และเข้ามาเบิ่งนะครับ ในส่วนของไฮ่มันสำปะหลังของเฮานะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ พี่น้องหลายคนก็จอกปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็แพงครับพี่น้องนี่ โอ้ย ปุ๋ยจั่งใดมาแพงคักแน่นะครับ ขายได้ก็ให้แต่ค่าปุ๋ยก็บ่ค่อยเหลือครับ เฮาก็ต้องลดต้นทุนลงในส่วนของปุ๋ยนะครับ เฮาก็มาใส่ 4T นะครับ ซองหนึ่งมันก็ใส่ได้หลายนะครับ แต่ว่าเฮาต้องขยันฉีดนิดนึงนะครับ ขยันฉีด แต่ว่าฉีดกับใส่ปุ๋ยนี่นะครับ ใส่ปุ๋ยนี่สิช้ากว่านะครับพี่น้อง แต่ว่าคันเฮาฉีดนี่มันก็จะเร็วกว่านะครับ มันก็จะเร็วกว่านะครับ ถ้าเฮาฉีด ขยันฉีดนี่แฮงงามครับ ขยันฉีดนี่แฮงงาม เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ รับชมนะครับทางบ้านนะครับผม ผู้ที่เฮ็ดมันสำปะหลัง หรือว่าพี่น้องที่เป็นมือใหม่ครับ ที่อยากได้คำแนะนำครับ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวปลูก การหาท่อนพันธุ์ การบำรุงนะครับ พี่น้องสามารถสั่งจองนะฮะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดขั้นตอนการปลูกนะครับ หรือว่าอยากจะปรึกษานะครับ บ่ว่าจะเป็นการหาท่อนพันธุ์นะครับ ว่าเฮาต้องเตรียมในช่วงใดนะครับ และก็เฮานี่จะปลูกในช่วงใด พี่น้องผู้ลางคนนะครับก็เตรียมในช่วงของการที่จะปลูกนะครับ การที่จะปลูกเนี่ยคือปกติแล้วนะครับเฮาเตรียมท่อนพันธุ์แล้ว พี่น้องก็เพิ่งได้เตรียม หรือว่าพี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับผม ที่มีพื้นที่นะครับ หัวไฮ่ปลายนา อยากจะปลูกนะครับ มันสำปะหลังนะครับ ก็สามารถปรึกษาได้ว่าไร่หนึ่งเนี่ยนะครับ ปลูกเนี่ยต้องใส่มันจักต้น จักท่อน จักลำนะฮะ พอได้ลำมาแล้วต้องปรับดินจั่งใด ต้องแช่ลำมันนี่จั่งใด ต้องใส่ปุ๋ยอิหยังนะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษานะครับผม รายละเอียดนะครับ ได้นะครับ ทาง 097 ครับ 025 0279 นะครับ หรือว่าพี่น้องที่อยากจะได้ไปขายในราคาส่งครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับผม รายละเอียดได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ไปขายในราคาส่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทาง สปป.ลาว นะครับ พี่น้องทางพุ้นก็โทรเข้ามาเล่นนำหลายนะครับผม อยากได้ผลิตภัณฑ์เฮากะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็จะมีช็อปอยู่ลาวนะครับ พี่น้องสามารถสั่งซื้อได้ทางบ้านได้เลยนะครับ หรือว่าพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ 4Tree นะครับ ไปใส่ของแท้นะครับ 100% เอาไปใส่ลองเบิ่งนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าบ่ทันเชื่อนะครับผม ก็อยากให้ไปลองเบิ่งนะครับ อยากให้ไปลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าช่องรายการของผมเนี่ยก็คือเฮ็ดเกี่ยวกับมันสำปะหลังมาเต็มรูปแบบครับ ทุกรูปแบบ ตั้งแต่การปลูก การขุด การปลูก การขุด อย่างนี้หลายปีครับพี่น้อง พี่น้องลองไปเบิ่งคลิปย้อนๆหลังของผมได้ครับ ก็คือผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเป็นระยะระยะ นับตั้งแต่การเตรียมท่อนพันธุ์ การปลูก การดูแลนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่นะครับ ทางพุ้นก็เอาหุ่นหญ้านะครับผม นี่นะครับ โอ้ นะครับ งามๆเลยครับนี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนครับ ผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ทุกที่ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แน่นะครับผม พี่น้องครับ ผลิตภัณฑ์ 4Tree ครับ เอาไปใส่เบิ่งสำหรับในช่วงของการเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ บำรุง ช่วงนี้เป็นหน้าช่วงที่เหมาะที่สุดนะครับพี่น้อง ช่วงที่เหมาะที่สุดของการเตรียม บำรุงนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยฝนจะเร่งครับ ฝนจะเร่งเราจะเข้าไฮ่บ่ค่อยได้ครับ ก็คือคันฝนตกหนักๆเนี่ยนะครับ มันจะเฮ็ดให้ดินอุ้มน้ำนะครับ แล้วเราจะบ่สามารถที่จะเข้ามาเหยียบไฮ่ได้ เพราะว่ามันเละนะครับ เราต้องถ่าให้มันดินแห้งก่อน เราจะเข้ามาได้นะครับ สิ่งที่เฮ็ดได้ในตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ และก็เร่งการเจริญเติบโตนะครับ เอานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ